อะไรนะ
<clears throat> ทำไมมึงแบน Natural Perfect วะ
อ๋อไม่ชอบมันดันป้อมกวนตีน
อ๋อไอ้เหี้ยมาคัด เอ้ยไม่ใช่มาคัดมาซิหลุดไอ้สัตว์
โอ้
กูก็จะเลือกตั้งแต่มันเลือกไม่ทันให้มันเลือกก่อนไม่คิดว่ามันจะเลือก
ตัวโหดเลยใช่ไหม
อืม ตัวแบบตึ๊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 บ มึงนี่ก็สุ่มได้ทุกวันได้นะ
ไปไหนดีวะ เลือกตัวมาพวกมึงก็ไม่ได้ตามโรยดี สุ่มมานี่แหละ
อืม
เวทน่าจะได้ตัวฟาร์มเยอะ ฝั่งมันก็ตัวฟาร์มเยอะโอเค เกมนี้ไม่จบใน20นาทีก็จบ60นาทีอ่ะ
มันวัดผลตอน First Blood เว้ยใครโดน First Blood ก่อนนั่นแหละ
อ๋อ
รู้เรื่องเลย
โอเค
อ๋อนึกว่าวัดผลตรงที่ว่า ใครตายก่อน
ไอ้มาร์กไง
หรือว่าจะมองภาพรวมดี
เรามองภาพรวมไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูอัพรุนนะถ้างั้นมีฮุกแล้วคนนึงมีฮุกเกอร์แล้วหนึ่ง
ต่อให้ PA07 ก็กูมองภาพรวมไอ้เหี้ยชนะก็คือ
สองชุดเหรอ
stack ไว้ก่อนกูสู้ไม่ได้นะ
ไม่ทีมมันจะแตกไว้เดี๋ยวมันลากคลิป
ไม่นั่นแหละนั่นแหละ
เอาแล้วมังกรน้ำแข็งกับมังกรไฟเจอกันแล้วเนี่ย
กูยังไม่ได้
เออ ใครชนะเราหรือมัน
ไม่รู้อ่ะแต่ของเรามี
แต่สองหัว
สองหัวด้วยแต่ว่า
เออ
สองหัวมีทั้งไฟน้ำแข็งมันน่ะน้ำแข็งอย่างเดียว
แต่ในหัวไม่มีอะไรนะ
เออในหัวแม่งไอ้เหี้ยกลวงชิบหายเลยสัส
<laughs> มึงขยี้
เฮ้ยเดี๋ยวรอบหน้าเราเล่นธีมสัตว์ปีกไหมไอ้เหี้ยไวเปอร์ <chuckles> ฟินิกซ์ <chuckles> หาไปหมดเลย
ดู ดูมนับไหม
ดูม ดู
ก็มีปีก
ดูมมีปีกเหรอ
เออบูมีปีก
แต่มันเดินไง
ไอ้
เอาไม่นับเหรอไม่นับไม่นับ
ไอ้นั่นก็มีปีก
เออสัตว์ปีกไง
เออ
ฟินิกซ์
นึกว่าเอาแบบแค่มีปีกก็นับแล้ว
ไอ้ไจโรก็นับนะมีปีกเหมือนกัน
ใจโลมีปีกที่ไหนล่ะมึ
ไม่เกี่ยวแล้วไอ้เหี้ยมันสัตว์ปีกบ้าน
ง
เอาแล้วมึง
มึงไง
บินยังไงอ่ะไอ้ไจโรไม่มีปีก
มันมีเหนียวเครื่องบินไม่มีปีกเพื่อน
เออก็นั่นแหละมันมีปีกนะ
ไม่มี
แล้วมึงบอกสัตว์ปีกมึงเอาไงกันแน่เนี่ยไอ้เหี้ยทำไมมึงย้อนแย้งจังวะ
เออตัวมึงจะเอาสัตว์ปีกหรือเอาที่บินได้เนี่ย
ก็ มันไม่มีให้เลือกแล้วก็ต้องเอาบินได้ก็ได้
UOP ก็ค้างคาวบินได้สัตว์ปีกเหมือนกัน
เฮ้ยมึงยังลากไปอีกนะของกูเมื่อกี้น่ะ
ไม่ได้
เนี่ยไง
ไม่
นี่ไงมึงถึงอยากลากเพื่อนได้มึงทำอย่างนี้นี่เอง
ไม่ให้
เข้าใจที่พวกนี้หัวเราะแล้ว ไว้ใจไม่ได้เลยจริงๆเออลิกิ
อ่าลิกิกู อ้าว
พอให้มึงก่อนมา
เวนไอเวน
ใจโลเนี่ยเอาปะ
ไปเร็วมาเร็ว
เอาได้เอาไปเอา
บูมมาบูม
กำลังไปอยู่เพื่อน
มันเห็นตีมันเห็น อุ้ยตีสุดยอด ตีกัด
ไม่งันตีใหม่แล้ววะ
โอ้โหสวย
โอ้โหตาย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 
ตีบอก เออดันไปดันไปดันไปดันกลับมาดันกลับมากูมาแล้วกูมาแล้วกูมา
ไม่ทันแล้วไม่ทันเอาให้มันเติม damage ก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อยากทำอะไรก็ทำไป
นัดตีเบานัดตีเบา
กูมาแล้วเออนั่นแหละจับไว้จับไว้เพื่อนจับไว้
อ้าว
จับไว้จับไว้จับไว้
กูจะตายกูจะตายต้องถอยก่อน
มันตายได้มันตายได้มันตายได้ มาแล้วกูมาแล้ว
มาแล้วกูมาแล้ว
ป้อมล่างโดนนะเดี๋ยวไปเด็บกลางเว็บล่างนะ
ตรงนี้ตรงนี้
ตามไปตีไอ้ตีอุ้ยตีอุ้ย
ตายเปล่าเลยเหี้ย
ไอ้ตีแม่งมันสายบลิงก์ว่ะบลิงก์กินเนี่ย
เออ
เอาเรื่องเอาเรื่อง
เออเอาเรื่องเอาเรื่องสายบลิงก์กินเอาเรื่องเอาเรื่อง
ยาที่ไหนอะ ฮิตตีฮิตแล้ว
เฮ้ยเอาต่อดิเฮ้ยเราอย่ากลัว
เอาเฮ้ยเอาต่อกำลังไปกำลังไป
เอาดิเหี้ย ไม่มีแล้วไอ้สัส มาซิว่ะอุ้ยกัดไว้ไอ้เหี้ยนี่ อืม มาซี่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 
มาสิเจอไอ้ตีกัดก็จบ
ไม่มี damage หรอกกู
เฮ้ยต้องถอยแล้วว่ะ
ไปแล้วกูแปะ
แม่ BKB หมด
ถอยก่อนนะถอยก่อนนะมานาหมดแล้ว
ไอ้เหี้ย BKB หมดไม่มี damage แล้วกูเดี๋ยวต้องออก damage หน่อย ทีมเรามีกัดหนึ่งน้ำแข็งสองแมกนัส ulti โอเคเดี๋ยวกูออก stun ก่อนอีกอันหนึ่ง
ออกมาทำไม
ทำไมกูอะ
ออกเดโซดิ damage มี stun ตั้งเยอะแยะแล้วมึงออก stun มาทำเพื่ออะไรอีก
เฮ้ยทีมเราต้องการ stun 5ตัว
เอาต้อง
ไอ้ตีโดนไอ้ตีโดน
เฮ้ย
ว่าไม่ถึงอะ ตาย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 
เฮ้ยมันมาอะไรวะเนี่ย
โอ้ย โล่โล่โล่ไอ้นั่นโล่ทิชชี่โล่ทิชชี่
เฮ้ยนี่
ติงเกอร์มันใส่โล่ให้เพื่อนได้ด้วยเหรอวะ
ได้ชาร์จ
เออได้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 
สมัยรุ่นใหม่รุ่นใหม่เนี่ย
โคตรเสือกเลย
อืมเฮ้ยนี่นี่มึงเอาตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย
เรียบร้อยเลยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
นี่เอาเลย
ไม่ตาย
มานาหมดแล้ว
เก็บงานไม่ทันเลย
จะตายว่ะ เบดิก
อืมเชื่อน็อตเหล่าน็อตว่าเดโซก็เดโซเหล่ากูไอ้เหี้ย
tower มันมีประโยชน์กว่า อย่างน้อยมึงก็ทำให้ลบเกาะแล้วเพื่อนตีแรงขึ้น
อาจ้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 าเชื่อแล้ว อาโอเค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 
เอาไฟ30เอาไฟ
โอเคน็อตว่าไงกูก็ว่างั้นแหละไอ้เหี้ย ถึงกูจะเกลียดมึงกูก็เกลียดมึงงั้นแหละ
ตามภาษา
เอา คอนตันมา
ตามภาษา
หวาดงื้อ
BKB อีกแล้ว
สักทางไปที่ทางมาแล้วกัน
เฮ้ยระวังอะมังกรระวังมังกร
โอเค มาถอยก่อนมันแบ็คคิงบ้าอยู่
ไปก่อนไปก่อนมัน BKB แล้วเราซื้อ BKB มาแล้ว
ได้ปะสวย
อาได้แล้วมาแล้ว
ไอ้เหี้ย ชิบหายแล้วกู ล่อไอ้สี่ตัวเลยเหี้ยเอ้ยชิบหาย เอายังไงบูเอายังไง
โอ้โดนใบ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 อะไรไม่รู้
อ้าว อุ๊ยเหี้ย
ทิงเกอร์ก่อน
โดนใบ้
หันมาแม่งนัดหันหลังเดี๋ยวกูพอตามให้
โอเคโอ้โฮเหี้ย
กูได้
เหี้ยมังกร
โอเค
ฮุกมาตี จินตนาการหน่อยมึงฮุกเลย
นาน
ร่างปลอมหรือว่าวินวอล์กอะ
อะไรนะ
ไอ้ดรอเมื่อกี้ร่างปลอมหรือว่าวินวอล์กร่างปลอม
ร่างปลอมร่างปลอมมันออก
เอา tower ก่อน tower
ไอ้นั่นน่ะแยกร่าง มันต้ามันต้า
มาร์คเอจิใช่ปะ
อืม
เหี้ยไม่ตายทำไมวะ
ใช่ มันกด 45 45เพื่อน
เฮ้ยบั๊กเหรออ๋อ ที่เห็นไอ้นี่ โอ้บั๊กด้วยเหรอ
Tower ต่อได้ tower ต่อได้มั้ยมันตายสามมึงมีจิตอยู่
เอาต่อเอาต่อใช่ๆกูเอา
หิวข้าวอ่ะ
มันใช่เวลาพูดตอนนี้ไหม
นี่ไม่ได้กินข้าวทีนี้
โอ้โฮอีกแล้วไอ้เหี้ยเกลียดแร่ชิบ
มัวแต่ทำไอ้
เอา
หายไอ้เหี้ยเนี่ย
เยื่อๆนี่
ต่อดิมาร์คต่อดิต่อดิ
เออกูเอาเนี่ยแหละ ใครจะเอาตัวนั้นก็เอาไปกูเอาตัวนี้แล้วกัน
ไม่ได้เล่นกับเพื่อนเลยกูตายอย่างเดียว
กินข้าวไปนะกินข้าวกินข้าวกินข้าวพลาง
ทำดีแล้ว
เฮ้ยมาร์คไม่ทรายมาร์ค skill สามมึงได้
เดี๋ยวกูเข้าไปเดี๋ยวกูเข้าไป เออเอามาสิเดี๋ยวกูเอาให้
เอาตีฮุก ตัวนั้นมาชิบหายแล้วมึง
ไม่ต้องไม่ต้องกูมี stun กูมี stun
เฮ้ย
โอเคสวย
เอ้ย
สวยตี
โอ้ไม่ตายโชคดีไปยื้อเวลาไว้นิดหน่อย
อืมโอเค กูมีค้อนตันเหี้ยมาซิทำอะไรไม่ได้หรอกเหี้ย
เออเป็นไงล่ะ มีทุกอย่างเออยกเว้นประโยชน์
โม้ชิบหายอ่ะ
กูเล่นจนกู
โอเค
โม้ชิบหาย
รู้จักไอ้ดีแล้วไอ้เหี้ย
โม้ชิบหายเลยเพราะถ้าชนะถึงไอ้เหี้ย
ตอนแพ้กูเห็นเงียบกันหมด
เพราะถ้า เงียบกิ๊บเลยอะ
อืมบอกแล้ว
ในบ่อนี่มันเห็นวีวอล์กป่าวะ
ไม่เห็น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 เข้าไปเลย
เห็นเห็นเห็น จริงเหรอ
ไม่เห็น
ต้องให้อุ้มร้องแล้วกัน
อันนี้เห็นแล้วมันกดดัดอ่ะมันกดดัดก็ควรเห็นอ่ะ
เห็นโอ้มันได้ อ้าว
เฮ้ย
เรียบร้อย
โอ้ย
บูมบิงไปรูดออกมาเลย
เดี๋ยวกูให้เลือดเต็มกว่านี้หน่อย
บูมเดี๋ยวกูส่ง Aegis ให้มึงได้ไหมวะไอ้เหี้ย
นี่นี่นี่ เฮ้อ
เนี่ย
เอาว่ะมาว่ะ
เออนั่นแหละนั่นแหละมาเลย
ไอ้เหี้ยกูตายเอาได้อยู่ได้อยู่เลย เอา
เรียบร้อยแล้ว
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่มีคลิเลยว่ะ
โอ้ยไปกินข้าวก่อน
ไอ้ค่ายอุ้มกูก็บายใจละ
ดีนะ ดีนะว่าไม่ อุ้มตีถอกตีของทิ้งอุ้มตีของทิ้งโชว์เลยตีของ
โจทุกอย่าง
เฮ้ยมันแบ็คจริงเปล่าวะ
กลัวแพ้
อุ้ยตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยปัดนี่ถึกอยู่
เดี๋ยวนะกูเหลือคนเดียวเหรอ
เรียบร้อย
เฮ้ยไม่ไหวบ้างไหวไหม
BKB มาสู้เลย
มึงอยู่มึงอะมึง <chuckles> ไอ้เหี้ยน็อตบอกด้านล่าง <chuckles> ไอ้ตีไปกรุ๊ปกัด เรียบร้อยแตกแยกไอ้เหี้ย ทีมแห่งความสามัคคี <chuckles>
มาไปทีเดียวเลยมาดันกลางจบมาเจอกันที่กลางเลย
ไปไหนอะเออมา
กลางมันได้แล้ว
กูซื้อ
ไป
ลองดันล่างปะล่ะเพราะว่าถ้าเอาเชี่ยเซฟ
กู
เอ้า
ทูลิฟ
เอ้า
ลิกิไปว่ะ
อุ้ม เล่นต่อได้เลยต่อได้เฮีย
เล่นต่อได้มั้ย
ไอ้เฮียเด็กข้าวเป็ดอยู่อะ
เหลือไปเดี๋ยวใครยังไม่มีฉาดใครจะเอาฉาด
อุ้มมึงมาก่อนต่อเล่นก่อน
ไปยึดเอาโพสกัน เผื่อได้ buyback มาเล่นตรงนี้แต่กูไม่มีเงิน buy เฮ้ยเจอว่ะเอาได้ปะเปิดได้ปะตัวนี้
นี่มีตัว อ่ะดันมา
โอ้
เอา
โห ไปบลูทูธกันไปบลูทูธโอ้โห
เรียบร้อยแล้ว
โอเคสวย
กันไปบลูทูธ
อันนี้ชิลแล้ว
ได้แล้วหนึ่งโอเคบาย
นี่ไงโอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องเลย
โอเค เออ
กัดแบบบลูทูธนะจ๊ะอู้ตัวกูใหญ่มากอะมึงดู
ไหนวะ
ที่สุด
กูมีใจแอนเดินข้ามไปนี่ได้หมดเลย
เออ
ไอ้ติ๊งต้องเหี้ย
จริง นี่ไงมี skill เนี่ยใจแอนเนี่ยตัวใหญ่กว่าเดิมเดินข้ามได้ด้วย
ตัวอะไรก่อนดีวะ
นี่เดินข้ามแบบนี้ได้เลย
อยากได้ทิงเกอร์ถ้าจับทิงเกอร์ได้
เอนเจอร์
อืม โอ้ย
เออตัวนั้นก็ได้
มา
โอ้ยไม่สวยแล้ว <laughs> มันแบ็คคิงบาร์วะเดี๋ยวรอแบ็คคิงบาร์หมดแล้ว
ไม่ได้กัดไว้อะ ถอยก่อนก็ได้ อืม
เอามา
ใครโดนวะ
ใครวะ กู
สวยสวยสวย
แตกหนึ่ง
กูตายกูตายกูตาย
ตัวปลอมมันนะ
ตีกัดตัวปลอมมัน
อ๋อกัดนี่ก่อนติ๊กเกอร์เนี่ย เรียบร้อยชนะแล้วแบบเนี้ย
อืมแตกสอง
เออสวย
ไม่รู้กูตีป้อมแล้วไอ้เหี้ย <chuckles> กูไม่สนแล้วเดี๋ยวแพ้
อืม
อ๋อปลอมนู้นเลยเหรอ
เออบอมนู่นเลยต้องไปแล้ว
ฮุกมาตี
ร้อยอะ
ตีกูทำไมทำไมทำไมตีกูทำไมอันตราคิวอีกอย่างจะแรมเพจอยู่แล้วไอ้เหี้ย
อืม
<sighs> แต่น่าจะแพ้ลิกิว่ะเกมนี้
ไอ้เหี้ยเลย
<laughs>
เอ้าทำไมกด ไอ้เหี้ย24 นาทีโอ้ย
โอ้ แม่ง24 นาทีเลยไปพวกกูเล่นไปก่อนเกมนึง
ทันเหรอ เฮ้ยทำไมมึงโดน 24 นาทีแล้วอุ้ม
ไม่ยังไม่ทัน
เอาไปดอนกลางเกม
ก็มัน เฉยๆไงอืม กินข้าวได้กินข้าวยาวเลย
ยาวเลย
ได้กินข้าวยาวแล้วทีนี้
ไม่มีดีสำรองเหรอ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีอะ ไม่เป็นไรเราอันนี้แมตช์ชิลๆไปก่อนแล้วนี้
เมื่อกี้จริงจังอ่ะนะ
กูว่าโคตรชิวเลย
ชิลๆไปก่อนชิลๆไปก่อน
ถ้าจริงจังกูจะไปกิน
ถ้าเมื่อกี้จริงจังน่าจะจบไปตั้งแต่20นาที
เด็กเข้าทำไม
ถ้าจริงจังกูคงไม่ไปกินข้าวอ่ะ
เอาวะ